สวัสดีครับ ขอรีวิวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับพฤหัสบดี 5 มกราคม 2560 ครับ สแกนดูกันก่อนนะครับ ก็มาดื่มกาแฟที่ 7-Eleven ครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวซะเลย จากด้านบนเลยนะครับ หาบเร่แผงลอย 6 จุด 26 เขต 20 จุดเฮลั่นศาลปกครอง คุ้มครองเบรกกทมโละทิ้ง ศาลปกครองสั่งคุ้มครองชั่วคราวผู้หาบเร่ 6 เขตเกือบ 20 จุด ห้ามกทมยกเลิกแผงในเดือน มกราคม จากภาพครับ ญาติพี่น้องนายพรหมพจน์ กศิริวรานนท์หรือน้องกันนิสิต ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์หนึ่งในรถตู้ที่เสียชีวิตปลอบใจกันระหว่างรับศพน้องกันที่วัดปากคลองกุ้งโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ บิ๊กตู่สั่งจับแหลก 3 เดือนเข้มรถตู้ก่อนเทศกาลสงกรานต์ คมนาคมชงใช้มาตรา 44 แก้เจ้าที่อื่นที่ติด GPS ติดเครื่องเตือนจับความเร็ว หารือกทม ล้อมรั้วกั้นเตรียมสร้างพระเมรุนะครับ เด่นในฉบับรถตู้ปลอดภัยได้ต้องร่วมมือระบบคุ้มครองที่เข้มแข็ง หุ่นสร้างสุขมัสคอตมีรอยยิ้ม ซ่อนภายใน แปลงปลูกผักทำเองหายจนได้ยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์ โดนเหินฟ้ารักษากฎคุม อุตสาหกรรมเหมือง นายกตู่โชลีลาครับ นายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติช่วยการเตะตะกร้อวงระหว่างออกกำลังกายประจำวันพุธ ร่วมกับเจ้าที่ข้าราชการนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกว่ารู้สึกเหนื่อยอายุมากแล้ว บิ๊กตู่แบะท่าเลื่อนเลือกตั้งครับไฟไหม้รถ เจ้าที่เร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิง ที่ลุกโหมรถเก๋ง ยี่ห้อนิสสันนะครับกรุงเทพจอดอยู่วัดกลางวรวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการก่อนไฟจะลุกไหม้ รถจักรยานเสียหายไปอีกคันใช้เวลา กว่าครึ่งชั่วโมงคาดว่าเกิดจากรถเก๋งติดแก๊สและจอดทิ้งไว้นานจนเกิดความร้อนฮะ เบี้ยวค่าใบสั่งจะยึดใบขับขี่ชี้เพิ่มโทษไม่ให้ผิดซ้ำ6 วันดับพุ่งอื้อ 426 ศพ ไล่ล่าแม่เลี้ยงโหดทุบตีสาดน้ำร้อน 5 ขวบเอา อัณฑะบวม จับโชเฟอร์ครับ ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีออกตรวจขันรถตู้ สาธารณะในพื้นที่จับคนขับรถตู้2 รายพร้อมหายาบ้าของกลางยาบ้านะครับปืนด้วย สารภาพจะนำไปเสพก่อนขับรถ ทั้งนำยาบ้ามาขายต่อ ลูกจ้างเกษียณเฮได้อย่างต่ำ10 เดือนนายจ้างต้องจ่ายชดเชยคุณสูงวัยได้เฮครม.เห็นชอบพรบคุ้มครองผู้สูงอายุครับ นี่ก็รีวิวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับประจำวัน พฤหัสบดีที่ 5 มกราคม 2560 ครับ